อ้าวเด้อพี่น้องหมอรวยมาพ้อน้ำเมาคนพิเศษเลยเด้อนะครับ
อืม
วันนี้น้ำเมาคนพิเศษได้ตัวใดเนาะนี่เด้อพี่น้องครับน้ำเมาให้งวดก่อนตัวนี้ละอ่าถือว่า
เจ็ด
นี่นะครับเลขที่น้ำเมาให้งวดก่อนนะครับ
สามสองเจ็ดสองหนึ่งห้าสองเก้า
อืมมีแนวทางอะไรทีนี้มางวดเนี่ย
อืม
พอฝันดีได้บ่
บัว
ว่าได้ยังตัวไหนได้บ่
ไม่ได้
ได้ได้อ้าวงวดเลยเอาเงินให้ใส่เด้องวดเนี่ยนะครับ <coughs> โน่นนี่ให้ใส่
ถูกเรียกแล้วเลย
เออฮะบ่ได้ซื้อน้ำไม่เมาแต่ว่าเอาให้ใส่บอก เอฟ ซี
เออ
เอาให้ใส่สองร้อยได้ไหมเด้อ
เออ
หมอรวยก็บ่ได้ซื้อน้ำดอกแต่ว่าเอาให้ใส่ว่าน้ำเมาให้แนวทางพี่น้อง เอฟ ซี ถือดีดีนะครับ
เออ
วันนี้ก็เลยมาแบ่งปันน้ำเมาใส่เด้อพี่น้องนะครับ
สองเจ็ดสองหนึ่งห้าเก้า
อ่า ผมมีตัวใดมักแล้วบางวันเนี่ย
มีอะไรบ่เลย
มีเท่านี้แล้วเลยเจ้า
ยังได้มือไหนนี่จักสิบหก
จะจะต้องงวดผลแล้ว
สี่สิบหก
อ่า
ถือยักตัวบ่นี่
ฮะ
ถือยักตัวบ่
ถือแล้วเจ้า
ถือตัวไหน
ถือสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
กับหกสามน่ะ
สองหนึ่งหกสาม
เออ
ถือแล้วอะไรบ่
บ่ถือบ่ได้ซื้อน้ำ
เออ
แต่ว่าไก่ใช่โยบอกเลขถือ
อ่ะ
งวดนี้มันมีตัววะ
บ่นี่
ท่านนี้
เออ
<laughs> อ้าวพอนำเอาเด้อพี่น้องเอาขอบคุณ เอฟ ซี นะครับโอ้ยสูบยาตัวแซ่บเนาะ
เออ
ให้โชคกันมาเด้อ เอฟ ซี ว่าได้มันเนาะ <laughs> อ้าวขอบคุณ
ครับครับ
เอฟ ซี เด้อพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวน้ำเมาได้ตัวดีเดี๋ยวเมาลอยมาให้คือเขานะครับวันนี้พระท่านได้มีตัวเด้อน้ำเมาพอตัวเราแล้วนะครับน้ำเมาคนพิเศษได้เนาะน้ำเมาเนาะ
เออ
ท่านได้ได้เนาะ ตัวดีท่านให้เด้อพี่น้องเดี๋ยวเมารวยได้เดี๋ยวพอเพิ่นมือใหม่ที่ถามให้เด้อนะครับสำหรับแนวทางของน้ำเมาคนพิเศษในงวดนี้นะครับอ้าวขอบคุณน้ำเมาหลายเด้อพี่ใช่พี่น้อง เอฟ ซี จงมาน้ำเด้อนะครับ
เออ
เดี๋ยวจะมาตามมาอีกเทีนึงเด้อสำหรับแนวทางของน้ำเมาน้ำเมาไปรับจ้างมาบ่น้ำเมา
เออไปสิไปมันเจ็บ
โอ้ไปแก้แก็บ
เออแล้วไป
แล้วแล้วอ้าวขอบคุณครับ
เออขอบคุณครับ
ไปเลยเด้อพี่น้องน้ำเมา <laughs>
เราเลือกออกไป
อ่าอ่าต้องบอกให้เด้อได้เลขแล้วเอาเพิ่นไปเห็นงานเด้อครับน้ำเมากำลังจะไปเห็นงานนะครับแนวทางสั้นได้เด้อนะครับสำหรับน้ำเมางวดนี้ให้เพิ่นปกติเพิ่นจะบ่บอกเลขนะครับไอ้ช่วงเราขึ้นเราสิบอกเลยนะครับแต่งวดนี้รอก่อนเด้อพี่น้องใส่เด้อพี่น้องให้เพิ่นสองร้อยนะครับในงวดนี้หมารวยก็บ่ได้ซื้อน้ำเพิ่นคือกันนะครับหมารวยกับฟันได้สิบสองคือกันแหละครับบ่ได้ซื้อ <laughs> อ้าวเนื้องวดหน้าหมารวยจะตามให้เด้อนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่เรามาเลยตามให้สำหรับแนวทางของน้ำเมาคนพิเศษเฮานะครับมื้อนี้เพิ่นจะไปแก้แกบรับจ้างนะครับ ให้เพิ่นปกติเพิ่นก็จะไปแก้แกบรับจ้างจะไปเฮ็ดแบบนี้ล่ะพี่น้องนะครับ
ในยังว่าศูนย์ให้กันอยู่เสย
เออ
เอ้ยซื้อของได้สิบสองบาท
มื้อนั้น นำมือเลขออกบ่ครับเพิ่น
เอามือหนึ่ง มาสั่งแนวกินสั่งอันนั้นสั่งอันนี้แล้วบ่พอใจยังใดยังว่าเอาเอาไปสิบสองบาทว่าซั่น
ได้ เอาอย่างละเอาเอาอย่างละห้าสิบก็ได้ เอออันนั้นร้อยหนึ่ง
คนละอย่างนี้เลย
อย่างนี้เลยแล้วเนาะ
เออเนาะ บ่ได้คิดว่าจะเป็นเลขกันบ่ครับ
บ่แล้ว
ไว้ให้สิบสองบาทเนาะ
ศูนย์พร้อม
ศูนย์คนแล้วให้คนแล้วเนาะ
เหลือศูนย์หมดแล้วนี่ศูนย์ให้วืดๆนะ
เอ้า พญเมา ไข่ว่าถอมื้อนั้นเราบ่ขึ้นมื้อนั้นเราปกติเล่นบ่ครับ
ปกติ
ปกติ
อืม
บ่คือถุงมือเด้เพิ่นเอามาสั่งอันนั้นสั่งอันนี้ก็ได้
ให้เพิ่นบ่ปกตินี่เพิ่นขอหยังเฮาให้กินธรรมดาเนาะให้กันอยู่แล้วเนาะ
ให้ให้แนวกินอย่างเดียวเพิ่นมา
แต่ว่าให้เราปกติเรารับจ้างได้นะ
มาขอข้าวขอเออมีหยังก็ให้เห็นบ่เอาแนวกินให้แต่งให้
ครับ
บางทีเอามาขอข้าวเหนียวแน่มีแนวกินก็เอาให้นำ
ครับ
อืม
ให้มันวันที่วันที่สิบห้ายังมื้อแลง
เออแม่น
อืม
จมให้กันอยู่
จมเหมือนกันเลย
สิบห้ายังมาแรงเลยล่ะ
เออ
เพิ่นว่าเพิ่นบ่มีเงินเนาะเพิ่นซื้อของมาแล้วเพิ่นให้สิบสองบาท
ผู้นี้ ไปรับจ้างมาแล้วได้เงินแล้วเด้เนาะ
อืมอืม
ยังได้จะมาให้สิบสองบาท
คือ คือปกติแล้วน้ำเมาเนี่ยเพิ่นปกติ เพิ่นก็มีเงินเพิ่นก็จ่ายปกติ
แม่นมีเงินก็แต่ปกติแต่บ่มีเพิ่นก็มาขอ
เออ แต่ว่าให้เรามองไงให้เราช่วงเราคิดเราบ่ปกติเนาะ เราก็สิขอ
แม่น
มื้อนั้นเพิ่นก็ถือว่าปกติเนาะครับเนาะ
แม่น
สร้างนั่นสร้างนี่
โอ้ยสั่งแนวกินเท่านั้นเนาะ
อืม
ฮู้จักสั่งอยู่
วัด วัดให้ให้สิบสองบาท
ให้ให้สิบสองบาท
<laughs> โอ้คือว่าคือว่าสิเป็นเลขเนาะเพราะว่าเราก็ปกติเนาะ
บ่แล้วเออ
เห็นเราปกติก็เลยบ่ได้คิดว่าสิเป็นเลข
แม่น
จังซี่ล่ะครับ
เป็นศูนย์พุ่นเหรอ
อยากให้เพิ่นอยากให้ปานใดเจ้าของบ่รู้จักเอาว่าติ
อืม แม่นครับ เป็นจังซี่ล่ะครับน้ำเมาให้เพิ่นสิให้โชคให้
แม่นอยู่
เพิ่นสิให้โชคให้เพิ่นสิเป็นจังซี่ล่ะครับ
เอ้าบางเที่ยเพิ่นไปเคาะประตูเรือนเนาะ
อืม
มื้อนั้นไปเคาะของไผได้เลขออกของเรือนเขาเจ้าเลยเนาะ โอ้เลขออกเรือนเขาเจ้าเลยแหมไปเคาะประตูให้
ครับ ให้น้ำเมานี่เราไปเคาะประตู ไปตีป้ายทะเบียนกับ
แม่น
กับขอเงินแปลกๆเด้อ
แม่น
ปกติน้ำเมาเราสิขอเงินผมเทื่อละยี่สิบบาท มือมันออกสามศูนย์เพิ่นไปขอสามสิบบาท เอ้าพ่อยังเมาก็บ่เคยขอสามสิบจักเที่ยผมว่า มันนี่คือมาแปลกนะผมว่า
ผู้ติดตามยังฮู้จักว่าแปลกบ่แปลกแม่นบ่
เออ
ถ้าผู้บ่ติดตามก็จะว่าโอ้ยเก็บเป็นจังซั่นจังซี่เพิ่นเป็นจังซี่ละว่าติบ่แม่นเด้อว่าติ
ผมก็เลยว่าเฮ้ยพ่อยังเมาบอกเลขสามศูนย์ว่าผมก็เลยลงมื้อนั้น ลงสามศูนย์กับอันเราบอกว่าเข้ากันพอดี
งวดนี้ได้บ่นี่งวดนี้
วันนี้ท่านพ่อตัวเราอยู่
บ่งวดนี้ได้บ่
ฮะบ่ครับงวดนี้บ่ได้เอาน้ำเพิ่น ผมเอาของเขาอยู่ของฟันเลยสิบสอง
โอ้แสดงว่าเจ้าของก็ได้อยู่
ครับ แต่ว่า เสียดายอยู่บ่ได้ คือพอเล่ากัน
เลขเลขออกแล้วเพิ่นจังเอามาเพิ่นจังเอามาใส่หนีเนาะเพิ่นเอามาใส่หนีว่านเนี้ยมื้อแลง
เออ ครับ โอ้ พองานสิบสองนี่ให้เป็นแนวทางก่อน
ให้ก่อนแล้วให้เป็นแนวทางก่อนแล้วแต่บ่เอานะ
ว่าเลยออกน้ำมาแรกแล้วแล้วมาให้เงิน
เอานี่ใส่หนีสิบแปดบาทเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นมาหายขึ้นเพิ่นเนาะ
อืม ครับ
สั่นแหละ
ก็สร้างแล้ว
อืมยามเมาเนี่ยว่าธรรมดา
โอ้ยเนาะ
ครับ ยามเมาเนี่ยเราให้ผู้ใดมีโชคเป็นสิล่ะพี่น้องนะจะมาให้โชครถดอกนะครับ
บ่มี
แม่น
นี่คือมันคนเหลือเนาะ
เมื่อครับบางที่เพิ่น
บ่ บางครั้งถ้ามีแนวซูนกับตัวเจ้าของยังจะซื้อได้เลข
ครับ
แต่มาจั่งซี้บ่ค่อยบ่ค่อยซื้อเดะบ่ค่อยบ่ค่อยหาเอาเดะเลข
อืม ครับ
บ่ค่อยหาเอา
อย่าว่าพอแต่แค่
นี่แหละครับ
เลข
แต่ฝันเห็นเลขเห็นรถเจ้าของ
งวดเล่ามา มาลานแล้วมาเลยเอาแตงโมให้เพิ่นนะครับกับเพิ่นขอสิบบาทนะครับ
แม่นมื้อนั้นละว่าติ
อืมเพิ่นไงหกสี่สามกับสองเจ็ดกับสองหนึ่งห้าสองเก้าอย่าซื้อเด้อสูระวังสิล่ะครับเมื่อ มันก็ออกอีหลีนะครับบอกเทิงบนเทิงล่างเลยนะครับสำหรับในทางของน้ำเมา ฮาดนะครับเราบ่ธรรมดานะครับสำหรับน้ำเมาเฮาเนี่ยนะครับ งวดนี้ที่น้ำหาอยู่แต่ว่าเลขน้ำเมามักเข้าเลขต้องงวดได้น่ะ
จ้ะ
อืม
แต่ว่าเห็นหน้ากันถามปั๊บเนี่ยมักออกจังซี่ล่ะ แต่ว่าให้เป็นงวด งวดสามงวดสี่เฮาถามอีกนะมันก็สิอยากแปลอยู่บ่ค่อยเข้า ต้องจอบ
สิเข้าสองสามงวดต่อกันแม่นบ่
ครับเขาถามสี่งวดแล้วเด้น้ำเมาเขาหลายงวดแล้วเด้ แต่ว่าอัน เขาต้องจอบไอ้คลิปแรกคลิปแรกมักแม่น
อืม
คลิปแรกสังเกตแล้วนะครับสังเกตมา หมอรวยสังเกตมาสองงวดแล้ว เขาคลิปแรกนี่มักกับเขา แต่ว่า ชุดหลังๆนี่บอกโค้งสุดท้ายเขาเด้
เอามื้อนี้มื้อนี้ไปตั้งอยู่ไสมื้อนี้คือมีไสเขาตั้งแต่ล่างนี่ติ
นี่ นี่เพิ่นมาบอกเห็นไม่ทันเนี่ย
<laughs>
เขาทั้งบนทั้งล่างมาบอก บอกสิบหกสิบเจ็ดงวดบอกสิบหกสิบเจ็ดมาเลย บอกอยู่ใต้ต้นนี่นะต้นลำไยเนี่ยล่ะ
เออ
เลขโค้งสุดท้ายเนี่ยเรามาบอกมือเลขออกก้อนเลขออกมือหนึ่งเรื่องจังไดเนี่ยล่ะ เขาทั้งบนทั้งล่างเนี่ย โอ้ยน่าเมาเลยนะแปลกอยู่เด้นะครับเอาวันนี้จอบด้วยพี่น้องนะครับกับเอฟซีบางคนกันที่สั้นมั่นใจเล่าเนาะ อันนี้อัน พ่อกับแม่เล่าเนี่ยก็ เห็นน้ำกันนะครับเป็นรักเป็นพยานน้ำกันเลยในมือนั้นนะครับเพิ่นบอกนะครับ ให้ให้ตัดเลนกับว่าหลายตัวนะครับมีหกสี่สามนะครับสองเจ็ดสองหนึ่งแต่ว่าห้าสองเก้าอยืดซื้อหรือสูระวังสีนะครับ เป็นข้องเป็น ข้องจองกันเลยนะระวังมันนั้น <laughs> ให้แม่นว่าเอาหาสองเก้าขึ้นระวาเนี่ย ก็เรียกว่าหลายตัวเนาะไงเนาะ ผมยังยันมันออกนะก็เลยลงเบอร์ส่วน จริงๆแล้วให้ว่าเอาตัวหาสองเก้าเนี่ยเว้ย แต่นิดเดียวเท่านั้นแหละ แปลกแปลกแปลกน้ำเมาเนาะ วันนี้น้ำหาบ่พอแล้วป่ะครับมื้อนี้
มื้อนี้ท่านได้มาเพิ่นบ่เป็นหยังเพิ่นเพิ่นสิไปรับจ้าง
บ่ว่าบ่ทันได้เห็น
อ
ถ้าทางจั่งซี้เพิ่นจะไปรับจ้าง
ื ม
เพิ่นสิไปรับจ้าง
ได้
แล้วสิรับจ้างไปเรื่อยๆเพิ่นจะให้มื้อละร้อยสองร้อย
ถ้าสิมาก็สิข้าวแลงมาหาแนวกิน
ครับเพิ่นไปรับจ้างหยังครับตะเกา
แล้วแต่เขาเจ้าจ้าง
ซุแนวถางหญ้าแหน่ไปปั่นคู่แหน่ไป
ฟันคู่
เฮ็ดซุแนวเลย
อัดโศกจังซี่เด้เนาะ
โศก แล้วแต่ผู้ใดสิจ้าง
อืม
ตัดหญ้าถางหญ้า
โอ้ยเบิ่งมาเบิ่งของข่อยได้นี่
ให้เล่าอันให้เล่า ขึ้นนี่แล้วตั้งยางเลาะ
แม่น
ย่างรอหรือย่างหิวแล้วก็มา
เออนะครับ
แสนเดียว
เพิ่นแวะลงมาหานี่
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ต้องถามมา
เอา
เอา
เจ้า
บ่ฮอด
ไว้เฮ็ด
สิ พอจ้า
อุ้ยเอาแน่สายถือ
ผู้อันเพิ่นฝันสร้างกับเสีย
อิหยังขายถูกขายเฮ็ดบ่แม่นติ
ตีกันมันกัดกันเนาะขึ้นเฮียนเพิ่น
เออ
บางทีสามสิบหกถึงมาแล้วสิบห้างวดซ้อน ตั้งแต่ไปไหว้ปู่ศิลามา ป๊าด เนี่ยไปเอกให้เพิ่นเว้าสู่ฟังเอามาเว้าสู่ เอฟ ซีฟังหน่อยเด้อ
ถือว่าเรียกว่าหัน
เอาพัดไป
บ่ยะ